มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดสี่ราศีดวงรวยเฮง ราศีรักก็ปังเงินก็ปัง สำหรับราศีเมษเป็นเกณฑ์ที่ดวงการเงินปากพารวย ส่วนอีกสามราศีคือราศีตุลราศีกรกฎแล้วก็ราศีมังกร เป็นสี่ราศีที่รวยแล้วก็เฮงค่ะ ส่วนราศีที่อยู่ในเกณฑ์ต้องระมัดระวังทุกเรื่องได้แก่สามราศีคือราศีพิจิกให้ระวังเรื่องของการงาน เรื่องการยกเลิกอะไรบางอย่างกระทันหัน การเปลี่ยนแปลงกระทันหัน แนะนำให้ไหว้พระพิฆเนศ ศาลหลักเมือง ราศีกุมให้ระวังเรื่องของการเงิน เกิดปัญหาแบบไม่ทันตั้งตัวในช่วงครึ่งปีหลัง แนะนำให้ไหว้ท้าวเวสสุวรรณ ไหว้พญานาคได้ ราศีกันให้ระวังเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคน แนะนำให้ไปไหว้พระแม่ลักษมี พระนารายณ์ วัดเทพมนเทียน หรือไหว้พระแม่อุมาที่วัดแขก ส่วนราศีรักรุ่งไปไหนมาไหนก็จะสวีทหวานกันมาก ต้องให้สองราศีคือราศีเมษ ราศีมีนค่ะ โดยเฉพาะราศีเมษเรียกว่ารักก็ปังเงินก็ปังนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ